สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะครับ ช่องชัยดวงเฮงนะฮะทุกท่านกันเลยนะครับ ก็กลับมาพบกันเนาะสำหรับในคลิปนี้กันแล้วนะฮะงวดที่แล้วก็ยินดีด้วยนะครับ36 ตรงๆเลยนะครับ เลขออกนะครับ เมื่อไหร่ที่เลขออก 55 เนี่ยมักจะมีเด่น 3 หรือ 7 นะครับ เท่าที่ดูก็มี 37 ทุกๆช่วงเลยนะครับเนาะ3ที่ยังไม่ออกนะครับนี่ก็มาออกในที่ใน 36นะครับเนาะนะฮะนั่นแหละนะครับก็อ่ะนะครับก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกแล้วกันนะถ้ามันออก 55 ล่าสุดนะครับก็ออก 036 นะครับในที่ใน 3 ตัวบนนะครับ ซึ่งก็ต้องนำสูตรนี้ไปใช้นะครับยังไงก็ขอให้สูตรนี้เดินดีอีกแล้วกันนะครับสำหรับในเลขที่ออก 036 นะฮะเนาะอ่ะเราก็มาดูกันนะครับ ซึ่งช่วงล่าสุดนะฮะ ก็มีอยู่ 3 ช่วงเนาะที่เลขออกแบบนี้นะครับ 5 6 1 6 1 9ถัดมาเป็น 6 9 5 5 1 4 แล้วก็งวดที่แล้วเป็น 2 4 9 0 3 6เลขที่มี 036 ใน 3 ตัวบนนะครับ ช่วงก่อนหน้านี้ก็มีอยู่เหมือนกันนะครับ ช่วงนี้นะก็จะเป็นที่ใน 5 3 1 0 9 6 5 6 0 0 9 1 1 9 3 6 0 3 แล้วก็จะเป็นในที่ใน 1 3 4 1 0 2 นะครับ อันนี้ก็จะเป็น 036 เนาะ อันนี้เป็น 603 นะก็มันก็มี 0 มี 3 มี 6 นะ แต่มันสลับตำแหน่งกันนะครับ อ่ะ นี่แหละใช้ในสูตรแบบนี้ที่มันออกแบบนี้ ก็จะมีอีกช่วงหนึ่งนะฮะ ก็จะเป็นในที่ใน 0 0 0 4 1 4 9 0 2 9 5 7 5 นะครับ 3 2 4 6 3 0 แล้วก็จะเป็นใน 0 5 1 0 2 5 เนี่ย 603 630 เนี่ย เท่าที่ดูแล้วมีเด่น 102 เนาะมีเด่น 1 เด่น 0 เด่น 2 นะครับ 012 เนี่ย ก็จะมีอีกนะครับช่วงหนึ่งเนาะแต่ก่อนก็ออก 4 ตัวนะครับสำหรับในหวยลาว 08 4 7 นะฮะ 0 9 1 1 7 6 0 3 นะครับ แล้วก็จะไปในที่ใน 7 8 2 3 นี่แหละนะครับ 603 นะครับ 603 เหมือนกันกับในช่วงนี้เลยนะฮะก็เท่าที่ดูทั้ง 3 ช่วงนี้ เด่น 2 นะครับ มี 2 หรือเปล่า นะครับ 2 ไหนนะครับ 2 ไหน ที่ยังไม่ออกนะครับ ก็จะเป็นในที่ 2 2 2 9 2 4 2 6นะครับเอาประมาณนี้แหละนะเพราะว่ามันใกล้เคียงกับในตรงนี้นะฮะใครทุนน้อยก็อาจจะซื้อไว้ติดไว้แค่ นะครับถ้าชอบเด่น2นี่ก็อาจจะซื้อไว้4ชุดนี้ก็ได้ นะครับเนาะย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นบางทีหวยออกมาแล้วเนี่ยก็ไม่แน่อาจจะไม่มี2เลยก็เป็นไปได้นะครับซึ่งในตำแหน่งตรงนี้มักจะมาในที่ในเลขเด่นนะครับในเลขเด่น1ตัวเลยแล้วก็คือจะเป็นในตำแหน่งตรงนี้หลักร้อย หลักร้อยนะครับ ล่าสุดก็ต้องเป็น6นี่0นะครับมาไม่0นี่เด่น0มาหลัก10 1 1มาไหม1ก็มาหลัก10เหมือนกันเนี่ยแล้วก็8 8มาไหม8นี่ก็มา ในล่างนะครับในหลักหน่วย เนาะ ก็แสดงว่านะครับนั่นแหละนะครับสำหรับในที่ในตัวเด่นนะครับก็ได้แล้วนะครับสำหรับในที่ในชุดนี้ เลขเด่นตัวเดียวนะครับก็แสดงว่าล่าสุดเนี่ย เลขเด่นก็จะเป็นในที่ใน6 6จะคู่กันกับในตัวไหนอะไรไงนะครับก็คือจับตรงนี้นะฮะบวกกัน หลัก พันหลักสิบหลักหน่วย นะครับล่าสุดก็ต้องเป็น9 9บวก0บวก6เท่ากับ5นะครับ9บวก0บวก6เท่ากับ5นี่แหละก็จะเอา5ตัวนี้นะครับ ไปเพิ่มแต้มแล้วก็ลดแต้มนะครับล่าสุด ซึ่งลองมาจับในช่วงนี้จับดูนะครับ หลักพันหลักร้อยหลักหน่วย3บวกกันกับ6นี่เป็น9นะครับ9บวกกันกับ3นี่ก็ได้12ถ้าเพิ่มแต้มลดแต้มนี่ มาจับกันกับ0ตัวนี้ ก็มา0 2นะครับมาที่บน อันนี้เหมือนกันนะครับได้1แล้วเนาะ หลักพันนะครับบวกหลักร้อย4บวกกันกับ6นี่ก็จะเป็น0บวกกับ0ได้0นะครับเพิ่มแต้มไปนะครับเป็น1ลดแต้มมาเป็น9นะก็นี่0 1 1 0 1มาตรงนี้นะ0เข้ามาตรงนี้ นั่นแหละก็มาล่างนะครับช่วงนี้เหมือนกันนะฮะก็ได้8แล้วเนาะ หลักพันหลักร้อยนะครับ7บวกกันกับ6นะครับเป็น13 3บวกกับ3ได้6เพิ่มแต้มไปเป็น7ลดแต้มมาเป็น5 5 6 7นะครับเนาะ7 8 8 7นี่เลยนะฮะ นั่นแหละนะครับเราสำหรับในที่ในล่าสุดนะครับล่าสุดก็จะต้องนะครับได้ในตัวนี้จับกับเลขเด่นตัวนี้นะฮะก็ขอให้มาอีกแล้วกันนะครับก็จะเป็นในที่ใน6 4 6 4 6 5 66อ่ะ3คู่นี่แหละนะฮะคนจะถูกก็ไม่ต้องไปซื้อเยอะนะไม่ต้องไปจับหลายตัวนะครับยังไงก็ขอให้มีอยู่ในนี้แล้วกันนะสำหรับในล่าสุดเนาะ หรือใครชอบ2เนาะนี่ก็นำไปจับได้นะครับ2ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับชอบก็นำไปซื้อนะฮะนำไปจับนำไปติดไว้แล้วกันเนาะสำหรับท่านไหนที่ไม่ชอบนี่ก็ผ่านได้นะครับในตำแหน่ง ในงวดนี้ แต่ที่จริงมันก็จับกับงวดเดิมก็ได้เนาะ แต่ก็นี่แหละนะฮะนี่66มา1เดือน1เดือน1เดือน2เนาะ ติด1กับ2ไว้ก็ดีนะครับ1 2นะครับเด่น เลขที่ออกนะครับในที่ใน036นะครับก็ลองนำไปพิจารณากันดูแล้วกันนะครับเนี่ย หรือใครเห็นจุดไหนพอจะเป็นเลขเด่นเนี่ยยังไงก็คอมเมนต์เข้ามานะครับข้างล่างใต้คลิปกันได้เนาะ ตรงนี้จะบวก2เนาะเด่น2ก็น่าสนใจนะครับ นี่ถ้า2มาก็นี่แหละนะครับที่น่าสนใจ นะครับในประมาณ4ชุดนี้แหละนะฮะ ยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับถูกหวยกันแล้วกันนะสำหรับในที่ในสูตร036นะฮะก็ขอให้ถูกเหมือนในครั้งก่อนนะครับที่เป็นในสูตรนะฮะสูตร14นะสูตร14ก็นี่แหละ สูตร14เนาะเนี่ย36นะฮะ36ตรงๆเลยนะครับ สูตร14อันนี้ออกเหมือนช่วงกับในตรงนี้ด้วยนะฮะ3 37มาออก36เนาะใกล้เคียงเลย5514นะ4ตัวเหมือนกันเลยกับในช่วงนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ